ส่วนในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ประชาชนชาวจันทบุรีร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันปีใหม่ 1 มกราคม 2556 เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวค่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทุ่งนาเชย อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี ได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ 2556 โดยมีนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนำหัวหน้าส่วนราชการ พ่อค้าประชาชนจังหวัดจันทบุรี ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และปัจจัยต่างๆ เพื่อถวายแด่พระสงฆ์สามเณรจำนวน 300 รูป เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนั้นนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้กล่าวอวยพรปีใหม่ และน้อมนำพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันขึ้นปีใหม่มาปฏิบัติ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตสำหรับพิธีทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ของจังหวัดจันทบุรี ในทุกๆปีเทศบาลเมืองจันทบุรีจะเป็นเจ้าภาพในการจัดเตรียมสถานที่และนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาออกรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชน เพื่อให้ประชาชนได้ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวในวันแรกของปีใหม่ค่ะ